Hollywood Game Night Thailand Super Champ สนับสนุนโดย พัฟเค้กสอดไส้ครีมนมฮอกไกโด ตรายูโร โซฟี Cooling Fresh Natural ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์
แล้วก็มาถึงการต่อสู้ของเกมสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมครับกับ Hollywood Game Night Thailand Super Champ เกมนี้จะตัดสินแล้วนะครับว่าใครจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตของเราเพื่อชิงเงินรางวัลเพิ่มอีก 100,000 บาทนะครับเล่นกันจนมาถึงเกมสุดท้ายเนี่ยผมคงต้องขอบอกเลยนะครับว่าบ้านของผมเนี่ยนะครับมันเริ่มอุ่นๆแล้วเพราะว่ามันครุกรุ่นกันมากเลยนะครับผมอยากจะเปิดให้มันเย็นสบายสักนิดนึงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มแอร์สักนิดนึงนะครับเพราะได้แอร์ใหม่มาด้วยนี่
เฮ้ยสี
ต้องขอบอกเลยนะครับว่าสิ่งดีๆที่อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนได้รับทราบนั่นก็คือ Air Carrier รุ่น X Inverter Plus แบบนี้ แล้ววันนี้เขามีแจกด้วยนะ อยากเห็นตัวจริงไหมเอาออกมาเอาออกมา นี่ครับผม
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เขา plus ระบบฟอกฝุ่นนะฮะระดับ PM 2.5 และยังช่วยกำจัดไวรัสได้ด้วย ช่วงนี้สำคัญมาก ๆ นะครับ plus ดีไซน์สุดหรูนะครับ นอกจากสีขาวยังมีสีดำเท่ ๆ แบบนี้ให้เลือกด้วยนะครับ และ plus ความประหยัดขั้นสูงสุดนะครับ ด้วยฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 สูงสุด 3 ดาวด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณซื้อตอนนี้ในหน้าร้อนนี้นะครับ ฟรีค่าไฟไปเลย 2 เดือน
เฮ้ย
กับแคมเปญร้อนนี้ฟรีค่าไฟนะครับ เมื่อซื้อ Air Carrier รุ่น X Inverter Plus Plus อีกนิดชีวิตดีขึ้นอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับ ได้สิ่งดีๆไปแล้ว เราพร้อมที่จะแข่งขันเกมสุดท้ายกันหรือยังครับ จัสติน เอาไปเก็บก่อนครับ ดีมาก พร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
ตอนท้ายเขาจะแจกด้วยใครชนะเกมนี้เอาไปแจกสมทบไปด้วยนะครับ ให้กับมูลนิธิที่คุณต้องการ ไปไหนดีครับ ไปไหนดีครับ เกมนี้ตัดสินแล้วพวกคุณนั่งดูก่อน ทีมนี้คะแนนเขานำ
จ้า
คุณแพ้อยู่แค่ 34 ต่อ 35 ตอนนี้คุณได้เปรียบแล้วนะ นั่นหมายความว่าคุณแพ้อยู่1คะแนน แต่คุณได้เห็นเขาเล่น คุณจะได้รู้เลย แล้วสุดท้ายพอคุณเล่นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าสมมติว่าคุณต้องไป 10 ที่ คุณฟังเสียงกระดิ่งเดียว ถ้าได้ยินเสียงกระดิ่งแปลว่าคุณชนะ คุณไปชิงที่1เลย
ครับ
คุณว่านครับ เราอย่าปล่อยให้แบบนั้นเกิดขึ้น
ครับผม
ใครจะเป็นคนขับ
ผมครับ
เอาแบบนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเข้าประจำที่ครับ เรามาเริ่มกันเลย ที่เหลืออีก 3 คนมาอยู่ตรงนี้ครับ พยายามจะหาวิธีการใบ้ให้ว่านเขาตอบให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่า 1 ที่คูณ 5 คะแนนทันที
จ้ะ
พร้อม เตรียมตัว เริ่มครับ
อยู่ภาคใต้
ภาคใต้ทะเลภูเก็ต
มีไอ้นี่อร่อยมากไก่ทอด
ไก่ทอดหาดใหญ่
หาดใหญ่ไป
นะครับ
อยู่ภาคเหนือครับผม
ภาคเหนือมีอะไรอร่อยไหม
ตรงข้ามกับพ่อ
แม่สาย
แม่สายไป
ขึ้นรถขึ้นเป็นโค้งใช่แล้วอันนี้
สะพานควาย
ถูก
เรียนอาจารย์รู้เรียนอาจารย์
เป็นแบบว่า เอาไปแล้ว
ไม่เอาครับ
วรรณคดี
สุดสาคร
อยู่กลางทะเล
เกาะแก้วพิสดาร
เอ้ย
เอาของไปแลก เอาของไปแลกแล้วแบบได้เงินมา
โรงรับจำนำ
โรงรับจำนำ เร็วครับเร็วครับ
ไปไหนครับ
ไปหาผู้หญิงครับ
ไปหาผู้หญิงไปหาผู้หญิง นม
ผู้หญิงเขาอะไรผู้หญิง
ไล่ลงไป
ลงไปสิ
ลงไป
ลงไป
นมอะไรอะ
คนที่ล่าสัตว์ คนที่ล่าสัตว์
ในพราน
พราน
พรานนก
ถูก
นก
ภาคใต้อีกแล้วภาคใต้อีกแล้ว
ภาคใต้อีกแล้ว
สุดภาคใต้เลยอ่ะ
จะลงไปลงไปลงไป
เจ้าพ่อเจ้าพ่อ
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ ดาว
ไม่ใช่ใช่
ไฟ
ทำอะไรอยู่
ชี้
ชี้อะไร
ชี้
สีฟ้าฟ้า
สีฟ้า
เปล่าครับมีคำว่าฟ้า ไปมีคำว่าฟ้า
อย่าโมโหสิ
อยู่แถวธรรมศาสตร์ครับธรรมศาสตร์
ท่าพระจันทร์
ไอ้อีกอันหนึ่ง
รังสิต
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง อยู่ธรรมศาสตร์หรือเปล่าวะอยู่ธรรมศาสตร์หรือเปล่าวะ
นึกออกค่อยมาครับ
อยู่อิตาลีอิตาลีหรือฝรั่งเศสสักอย่าง
หอเอ็นพิซ่า
ถูก
โอ้โห ได้หรือเปล่าไม่รู้ ใช่ด้วยเก่งใช่ไหม
อะไรวะ
อยู่อิตาลีแล้วทำท่าแค่นี้หอเอปิซ่าเลยไม่รู้ว่าคะแนนได้หรือเปล่านะครับแต่คุณเก่งมากๆ
ครับผม
ทีมนี้ได้ไปทั้งหมด8ที่คูณ5เท่ากับ40บวกกับอีก35นะครับตอนนี้นำไปก่อน75คะแนน ถือว่าได้น้อยมากสำหรับทีมของคุณว่านปกตินี่15-16ที่เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นโอกาสของคุณ
เรื่องเส้นทางเรื่องจังหวัดเนี่ย น้องเขาเนี่ยเขาจะรู้เยอะมาก
นายเขาจะรู้เลย
มีจังหวัดอะไรบ้างที่เรารู้จักที่เราเคยไป
ก็มีอยุธยาภาชีลพบุรีเชียงรายหาดใหญ่กระตังปันดังสงขลาสมิหลาภูเก็ตร้อยเอ็ดกระบี่จันทบุรีระยองระนองสตูลเพชรบูรณ์หัวหิน แล้วก็นั่งเครื่องบินไปภูเก็ตต่อ
แค่ในประเทศ ต่างประเทศไหม
ต่างประเทศ
ต่างประเทศไอ้หนู ลุยประเทศอะไรบ้างที่หนูไปมา
ไปฟิลิปปินส์แล้วไปบรูไนเสร็จลงอินเดียแล้วก็ไปมาเลเซียพอไปมาเลเซียโอ๊ยทำยังไงผมก็ไปลอนดอนเขาไปลอนดอนรู้สึกเพลียเพลียเข้าตรงอังกฤษแล้วไป กินไก่ที่ เอธิโอเปีย
ของเรามีอะไรบ้าง
ไม่ไปไหนทั้งนั้นไม่ไปไหนทั้งนั้น
แล้วใครจะเป็นคนขับครับ ใครจะเป็นคนขับ
เดี๋ยวให้พวกเขาเป็นคนไข้ผมเป็นคนบับเอง
เฮ้ย คุณเป็นคนขับผมเป็นคนใบ้ แหม
คุณเป็นคนขับ
ลูกเสือไก่ลูกเสือหมาเลย
เข้าประจำที่เลยครับเชิญ
รู้จักฉี่ด้วยเด็กคนนี้
พร้อมนะครับขอให้โชคดีครับทำให้ได้9แล้วคุณชนะ
มา
เอาให้เร็วสุดครับพร้อมแล้ว เริ่ม
ไปเมืองทองไปดูพิตตี้เยอะๆเขาเรียกงานอะไร
มอเตอร์โชว์
ดี
ที่เราเสียภาษีต้องไปจ่ายที่ไหน
กรมสรรพากร
ต่างประเทศทะเลสวยๆเกาะสวยๆที่เขาไปกัน ที่มีผับอยู่ตรงเหม่งจ่ายด้วย
ไป
ไอ้แจ๊ด
ที่มีขายผัดไทยอ่ะ
ขายผัดไทยประตูผี
เฮ้ยเยี่ยม
โอ้โห
มหาชัย มีพ่อแล้วมีอะไร
มีแม่แม่กอง
ประเทศลาวสวย
ประเทศลาวสวย
อะไรมีน้ำตกเล่นตอนนี้เขากำลังดังเลย
ไป
ตรงข้ามกับทู่
ตกแหลม
แหลมอะไรเนี่ยอะไร
แหลมพรหมเทพ
ไป
หัวไผ่ลูกบัวทอง
น้องพร
ไม่ใช่ไปทางชลบุรีอ่ะ
ไป
เชอรี่อะไรเชอรี่อะไรเชอรี่อะไร
เชอรี่สามโคก
เออ
มีขี่ม้าที่เขาชอบไปขี่ม้ากัน
ลำปาง
ที่นั่งเลิก
รั่วไปเลยไป
ที่ไปเนี่ย ไปซื้อเสื้อผ้ามือสอง
ซื้อมาได้หมูลงเกลือ
ปลาอะไรอร่อยที่สุดปลาอะไรอร่อยที่สุด
ปลาอร่อยที่สุด ไป
นายกต๋องอยู่ที่ไหน
ไม่ได้ไปงานช่วยแบบนี้
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
ใกล้ๆสมุทรปราการ
พระประแดง
ตรงที่ขายดอกไม้เยอะ
ๆดังนั้นเยอะไอ้ปากคลองตลาด
แถวพาหุรัดติดกัน
ฮะ
ที่มีทางขึ้นไป
สะพานเหล็ก
สะพานอังคารอะไร โอ้ย ที่บ้านหนูว่ายน้ำในอะไร
ในน้ำสระแก้วสระแก้วสระบุรี
ไม่ใช่น้ำมันพืชน้ำมันพืชอะไร
น้ำมันพืชสระมรกตสระมรกต
ได้แล้ว9ที่ เขาทำได้จริงๆ สุดยอด
จริงๆสุดจริงๆ
ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาสามารถทำได้ ทั้งที่เพื่อนเขาใบ้ ทุเรศมากๆทุเรศมากๆหลายต่อหลายคน
ผมไม่สงสัยอะไรเลย อยู่ๆมานั่งแล้วปลาอะไรอร่อยที่สุด อันนี้ผมไม่สงสัย
คำใบ้คือแม่ลาปลาเผา แล้วนั่งปุ๊บฟาวก่อนเลยมีคำว่าปลาห้ามพูดปลาปลาอะไรอร่อยที่สุด เขาได้ไปถึง9คำคูณ5เท่ากับ45บวกกับอีก34นะครับชนะไป79-75 เรียกว่าน็อกเอาท์ไปจริงๆเอาละเพราะฉะนั้นทีมนี้นะครับจะเข้าไป นอกจากจะชนะเกมนี้แล้วนะครับผมยังมีของรางวัลมามอบให้อีกด้วยพวกนั้นแพ้ไปนะครับเอาของรางวัลออกมา ทีมผู้ชนะในเกมนี้ผมขอมอบ Air Carrier รุ่น X Inverter Plus สีดำเครื่องนี้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิที่พวกคุณเลือกนะครับเก็บสะสมกันไปก่อนเลยนะครับอีกหนึ่งเครื่องขอบคุณ Air Carrier X Inverter Plus ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมเอาล่ะเราเก็บไว้อย่างนี้เลยนะฮะเพราะมันเหมือนบังใครสักคนหนึ่งแล้วก็รู้สึกดีมันอยู่ข้างหลังมัน
มีกระชากด้วย
ทีมเสียงดีซีปึกของเราหลังจากการแข่งขันมาสักพักหนึ่งนะครับสะสมเงินรางวัลนะฮะที่จะมอบให้มูลนิธิของเขาไป 140,000 บาทครับ ให้กับวัดพระบาทน้ำพุอย่างที่คุณว่านพูดไว้แล้วนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปชิงที่หนึ่งแต่คุณก็มีเงินบริจาคให้กับมูลนิธิที่คุณต้องการด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมาก มาถึงช่วงนี้นะครับบวกไปอีก 100,000 บาทได้หรือไม่นะครับในซุปตาเต็ม10นะครับคุณต้องเลือกกันครับว่า2คนที่จะตอบชื่อและอีก2คนใบ้จะเป็นใครครับ
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเซตเดิมอาจจะทำแจ็คพอตแตกก็ได้นะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูครับ 100,000 บาททำได้หรือไม่สักครู่เดียว
โอ้โหส่วนทีมสายฮาของผมนะครับพี่แจ๊ดนะฮะไหวพริบดีมากๆเลยครับสมกับเป็นหัวหน้าทีมจริงๆที่ทำให้ทีมนะครับผ่านเข้ารอบชิงไปได้นะครับถึงแม้ว่าพี่ๆที่ใบ้เนี่ยจะมาแบบมึนๆงงๆกันนะครับแต่ว่าพี่แจ๊ดก็ยังใช้ไหวพริบทั้งหมดที่มีนะฮะพาทีมผ่านเข้ารอบชิงไปได้นะครับเก่งมากๆเลยนะฮะ